สวัสดีค่ะทุกคน ตุ่มอาบน้ำล้างหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทาตัวนี้เลยค่ะ ไอเทมเด็ดนะคะของเราก็คือเป็นเซรั่มใบบัวบกนะคะ ทุกคนตัวนี้ต้องบอกก่อนเลยว่าใช้ดีมาก กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ ราคาเพียงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ คนไหนที่แพ้ง่ายที่พังมานะคะ ตัวนี้ใช้เลยค่ะ เซรั่มไร้สีไร้กลิ่น ไร้แอลกอฮอล์นะคะ ผิวที่อ่อนแอผิวที่บางนะคะ แพ้ง่ายนะคะ แสบง่ายผิวบางมากใช้ได้เลยค่ะ ตัวนี้ปลอบประโลมผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนเป็นเซรั่มใสนะคะ ตัวนี้ใช้ดีจริงๆ รีวิวเยอะมากๆค่ะ ตัวนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเองค่ะ ทุกคนดูความฉ่ำของนาง ผิวเด็กสามารถใช้ได้นะคะ ไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ ไม่ผสมน้ำหอม ไม่แต่งสีนะคะ ตัวนี้ใครที่ใช้แล้วนะคะ แพ้คันยุบยิบนะคะ แสบแดงตัวนี้มาเอาเงินคืนเลยนะคะ ตุ่มยินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์เลยค่ะ ทุกคน ตุ่มเป็นคนหนึ่งที่นอนดึกมากนะคะแล้วก็อายุเยอะมากด้วยนะคะ สามสิบสี่ สามสิบห้า ปีแล้วนะทุกคน แต่ผิวหน้ายังได้แบบนี้นะคะ เพราะตัวนี้เลยค่ะ ทุกคนค่ะ ตุ่มใช้มาเป็นปีสองปีคนเดียวแล้วค่ะ แต่เพิ่งมาแบบขายแล้วก็กลับกลายเป็นว่าพอลูกค้าได้ทดลองคุณภาพปังเฉยเลยค่ะ ทุกคน ตัวนี้เลยค่ะ เห็นความฉ่ำไหมคะ ทาก่อนลงครีมทั่วไปนะคะ บอกเลยว่าฉ่ำมากหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกระปุกเริ่มเทิมค่ะ แล้วก็ใช้ดีเข้มข้นมากๆค่ะ ทุกคน ตัวนี้เป็นเนื้อว่านหางจระเข้นะคะใบบัวบกนะคะ ที่เข้มข้นมากๆ วิตามิน อี นะคะ โปรตีนจากรังผึ้งนะคะ โปรตีนจากรังผึ้ง นี่เลยนะคะ แตงกวาด้วยนะคะ ตัวนี้เข้มข้นมากๆ ใช้ดีมากค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เปิดบิลเพียงแค่สิบกระปุก แปดร้อยบาทนะคะ กำไรที่เจ็ดร้อยบาทสะสมรับทองค่ะ รับทองนะคะ ภายในที่กำหนดที่แบรนด์กำหนดนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็ ขายเถอะ ถ้าจะดีขนาดนี้นะ รีวิวเยอะมาก สื่อการขายมีให้พร้อมนะคะ ทุกคนฝากด้วยนะคะ เซรั่มใบบัวบก เซรั่มใสไร้สีไร้กลิ่นนะคะ ตัวนี้ดีมาก ใครที่ใช้แล้วคือหน้าดีขึ้นทุกคน คนไหนที่เป็นสิวแล้วก็เป็นฝ้าหน้าดำหน้าคล้ำใช้เลยค่ะ ก่อนลงครีมทุกตัว แช่เย็นนะคะ มาบวกนะคะ ยิ่งฉ่ำค่ะทุกคน ชอบมากจ้า